สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกๆเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะแม่ทัพภาคที่สองเดินทางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ พลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่สองและผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สองเดินทางมารับทราบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครพนมพร้อมมอบถุงยังชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองจำนวนห้ารายโดยมีนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าสำหรับการดำเนินการในการป้องกันและการบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นมีความเป็นห่วงแต่ส่วนราชการต่างๆได้ดำเนินการตามภาระหน้าที่การพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นในเรื่องการแจ้งเตือนและการประเมินสถานการณ์ซึ่งเป็นไปอย่างถูกต้องทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคือการมีฝนตกหนักผลกระทบพูดได้ว่าน้อยมากจะมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่การเกษตรคือมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากส่วนที่เป็นภัยขนาดใหญ่ไม่มีด้วยการร่วมมือของส่วนราชการในพื้นที่ได้ให้ความช่วยเหลืออย่างดียิ่งประชาชนได้ให้ความร่วมมือในการให้การแจ้งเตือนและได้ทำตามคำแนะนำของส่วนราชการในการดำเนินการเป็นไปอย่างทันท่วงทีไม่มีการเสียหายได้เห็นถึงความเข้มแข็งของส่วนราชการในจังหวัดนครพนมทุกภาคส่วนที่ทำให้เกิดความเรียบร้อยต่อจากนี้ไปการเฝ้าติดตามสถานการณ์ก็ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องโดยที่มีการเฝ้าระวังในพื้นที่เฝ้าระวังในพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมในสองอำเภอส่วนใหญ่ไม่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่กระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตรบางส่วนจังหวัดนครพนมเข้าประเมินการช่วยเหลือเตรียมการในส่วนของแม่น้ำโขงและทุกพื้นที่ตอนในมีการเตรียมการและการซักซ้อมกับการช่วยเหลือประชาชนสำหรับผู้ที่มีผลกระทบด้านอุทกภัยน้ำแล้งภัยหนาวได้ประสานงานไปยังหน่วยงานของกองทัพบกเพื่อขอรับความช่วยเหลือมีการเตรียมความพร้อมทั้งสิบมณฑลทหารบกมีการเตรียมการในการตรวจสอบกำลังพลเมื่อปลายเดือนมิถุนายนเพื่อให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุดเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนกับประชาชนให้น้อยที่สุด ไปต่อที่ชายแดนไทยมาเลเซียกันค่ะกองทัพบกไทยและกองทัพบกมาเลเซียได้จัดประชุมร่วม อาร์ บี ซี แก้ปัญหาสานสัมพันธ์เพื่อความมั่นคงไทยมาเลเซียอย่างยั่งยืนค่ะ ที่โรงแรมป่าตองรีสอร์ทอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซียได้จัดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซียหรือ อาร์ บี ซี ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสาม โดยฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพ เพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ซึ่งเป็นการประชุมต่อจากการประชุม อาร์ บี ซี เมื่อครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพ โดยมีพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ และพลโทดาโตะเต็งกูมูฮัมหมัดฟาวซีบินเต็งกูอิบราฮิม ผู้บัญชาการกองกำลังกองทัพบกสนามภาคตะวันตกมาเลเซียเป็นประธานร่วมโดยการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซียครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย อบอุ่น แสดงออกถึงความมีไมตรีจิต และความเข้าใจในวัตถุประสงค์ร่วมกัน ที่ต้องการส่งเสริมความร่วมมือ อันนำมาซึ่งสันติภาพ เสถียรภาพ และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ มีคณะทำงานทั้ง หก คณะประกอบด้วย คณะทำงานด้านการข่าวและปฏิบัติการด้านจิตวิทยา คณะทำงานทางบก คณะทำงานทางทะเล คณะทำงานทางอากาศคณะทำงานด้านการจัดการชายแดน และคณะทำงานด้านการจัดการต่อภัยพิบัติ ซึ่งคณะทำงานทั้ง หก คณะได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับความยากลำบากและสิ่งท้าทายต่างๆด้วยความตั้งใจ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย ขณะเดียวกันการจัดการประชุมระหว่างหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีความร่วมมือและการประสานงานกันอย่างใกล้ชิด ได้ส่งเสริมและทำนุบำรุงสันติภาพและเสถียรภาพที่ยั่งยืนตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียโดยกิจกรรมต่างๆได้ดำเนินการได้บรรลุความเข้าใจในมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย นอกจากนั้นยังช่วยกันแก้ปัญหาที่อ่อนไหวและเปิดมุมมองใหม่ๆระหว่างทั้งสองประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดน ขยายต่อไปยังด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมีการชะลอตัวไปกว่า สอง ปี เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่เมื่อสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติการฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจจึงจำเป็นที่จะต้องมีความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆในทุกมิติ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยเร็ว ทั้งนี้โดยความร่วมมือของทั้งสองประเทศจะยิ่งมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในอนาคต เนื่องจากกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังสถานการณ์แพร่ระบาดและสถานการณ์ที่สลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งมิติทางด้านความมั่นคงที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ และความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซีย ผ่านเวทีคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคจะเป็นการพัฒนาความก้าวหน้าของชุมชนต่างๆตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียอย่างต่อเนื่องต่อไป ซึ่งหลังจากนี้มาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุม อาร์ บี ซี ครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ในช่วงครึ่งปีแรกครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับรายงานกิจกรรมทวิภาคี และยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้สูงขึ้นต่อไป ศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสเดือนแห่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ พลตรีนพสิทธิ์คงชินศาสตร์ทิติผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำข้าราชการกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่ค่ายภูมิพลตลอดจนสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่พร้อมใจกันทำความดีเพื่อสาธารณประโยชน์ภายใต้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมณบริเวณพระพลาโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีด้วยการทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อปรับภูมิทัศน์พื้นที่โดยรอบอ่างเก็บน้ำให้เกิดความสวยงามสะอาดตาแสดงออกถึงความรู้รักสามัคคีด้วยการทำความดีเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเดือนแห่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยในพื้นที่โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้างซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตและเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานพร้อมนำวิทยากรจากโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายภูมิพลมาถ่ายทอดความรู้เรื่องการปลูกพืชปลอดภัยตามหลักวิชาการการผลิตน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ตามสำหรับปรับปรุงบำรุงดินให้แก่คณะครูและเด็กนักเรียนในการปลูกผักกินเองเพื่อมุ่งหวังให้เด็กนักเรียนได้รับสารอาหารโปรตีนที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการเพื่อใช้ในโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนพร้อมทั้งจัดกำลังพลจิตอาสา Army Barber Delivery บริการตัดผมฟรีให้กับเด็กนักเรียนชายเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ปกครองและได้นำไอศครีมมาแจกให้กับเด็กนักเรียนได้ร่วมรับประทานอีกด้วยค่ะ ไปต่อที่กิจกรรมสำหรับน้องๆเด็กเล็กนะคะมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้มอบนมผงอัดเม็ดให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนค่ายเมงรายมหาราชแล้วก็ที่โรงเรียนอนุบาลกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์จังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อเป็นอาหารเสริมที่รับประทานง่ายมีประโยชน์ต่อร่างกายให้เจริญเติบโตแข็งแรงอย่างสมวัยค่ะ พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นำนมผงอัดเม็ด แปดร้อยห้าสิบสอง กล่องที่ได้รับจัดสรรมาจากกองทัพภาคที่ สาม ไปมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนค่ายเมงรายมหาราชและโรงเรียนอนุบาลกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์ค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายด้วยความห่วงใยต่อสุขภาพของเยาวชนให้ได้รับประทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอันจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กให้เจริญเติบโตแข็งแรงสมวัยพร้อมกันนี้ยังได้มอบเครื่องฟอกอากาศเพื่อกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องเรียนให้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจได้อย่างสดชื่นมากขึ้นและในโอกาสนี้ยังได้จัดบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชให้คำแนะนำการดูแลตนเองแก่ครูและเด็กนักเรียนไม่ให้เป็นโรคที่มากับช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะโรคหวัดรวมไปถึงการป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกที่กำลังแพร่ระบาดด้วยค่ะ ด้านหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า จัดกำลังพลชุดจิตอาสาร่วมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่อุสุคณะครูผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาบ้านทีนโคกว่า ห้าสิบ คนค่ะร่วมกิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทีนโคหมู่สี่ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในห้วงที่ผ่านมาโดยทำการฉีดล้างกวาดดินโคลนและเก็บเศษซากความเสียหายภายในอาคารและนอกอาคารฟื้นฟูความเสียหายเพื่อให้พร้อมรองรับเด็กเล็กกลับเข้ามาเรียนรู้ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทีนโคส่งเสริมการพัฒนาด้านร่างกายสติปัญญาให้แก่เด็กเล็กอย่างสมวัยทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ได้ร่วมขับเคลื่อนโครงการปลูกป่าล้านไร่รวมใจไทยลาวภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมกฟผ.จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านปางกอมจังหวัดน่านค่ะ พันเอกทศพลผ่องศรีสุขเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้โครงการปลูกป่าล้านไร่รวมใจไทยลาวภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมกฟผ.ที่โรงเรียนบ้านปางกอมตำบลชนแดนอำเภอสองแควจังหวัดน่านโดยความร่วมมือของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและผู้นำบ้านห้วยตองเมืองเชียงฮ่อนแขวงชัยบุรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนจิตอาสาได้ดำเนินการในหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนแผนงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเพื่อร่วมกันฟื้นฟูทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเริ่มจากการปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์ต่อระบบนิเวศและสร้างเสริมการมีส่วนร่วมปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติและร่วมกันอนุรักษ์รักษาไว้ต่อไปอย่างยั่งยืน กองทัพบกยังคงดูแลน้องๆทหารกองประจำการนะคะที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามได้ส่งมอบบ้านตามโครงการก่อสร้างบ้านเพื่อครอบครัวทหารกองประจำการที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่บ้านเลขที่สองสี่สองหมู่สามบ้านสวยนอกตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาพันโทกฤษณพันธ์เกิดทองคำผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการช่วยเหลือและซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวทหารกองประจำการที่มีฐานะยากลำบากให้กับพลทหารสุรเดชหลอมทองทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลัดที่หนึ่งเพื่อให้ครอบครัวของทหารใหม่มีที่พักอาศัยที่ปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงตามนโยบายของกองทัพบกในการดูแลครอบครัวทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ทั้งนี้กองทัพบกได้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือครอบครัวทหารกองประจำการมาเป็นลำดับแรกในทุกๆด้านเพื่อให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อตอบแทนกำลังพลที่ได้เสียสละทำหน้าที่รับใช้ประเทศชาติ กิจกรรมดีๆยังมีอีกมากมายนะคะกำลังพลทหารหมวดเสนารักษ์หน่วยขึ้นตรงกรมทหารราบที่แปดได้จัดหมอเดินเท้าเพื่อประชาชนไปลงพื้นที่ให้บริการตรวจสุขภาพแก่กลุ่มผู้สูงวัยค่ะพร้อมกับได้เสริมสร้างการรับรู้และทำความเข้าใจตลอดห้วงการฝึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพจังหวัดขอนแก่นจัดกับจัดเจ้าหน้าที่ทหารหมวดเสนารักษ์ประจำกองอำนวยการฝึกหนึ่งชุดหมอเดินเท้าไปพบปะประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านภูพานคามหมู่เจ็ดตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อให้บริการด้านสุขภาพแนะนำการดูแลสุขภาพแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์ประจำบ้านและเสริมสร้างการรับรู้ความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยทหารกับประชาชนในพื้นที่ซึ่งหน่วยได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าทำการฝึกในพื้นที่ของสนามฝึกทางยุทธวิธีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เป็นประจำในทุกๆปีตลอดจนการประสานงานอำนวยการด้านต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูและอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะที่ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์ร่วมกับคณะผู้บริหารสถานศึกษาผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารของศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมจัดกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาบริจาคโลหิตโดยมีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามจำนวนสิบสี่ทหารศึกษารวมหนึ่งร้อยสามสิบนาย โดยใช้สถานที่จัดกิจกรรมที่โรงเรียนสมเด็จพิทยาคมเทศบาลตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งนี้ได้มอบโลหิตที่ได้รับบริจาคกับนักศึกษาวิชาทหารให้กับสภากาชาดไทยโรงโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเก็บไว้เป็นเลือดสำรองได้ปริมาณทั้งหมด สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ไปต่อที่เรื่องราวทหารพรานช่วยเหลือประชาชนนะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รีบเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกถังแก๊สเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำค่ะแล้วก็ได้ช่วยเหลืออย่างปลอดภัยและทันท่วงทีค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบในระหว่างเดินทางไปปฏิบัติภารกิจพบรถยนต์ของประชาชนเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นรถยนต์โตโยต้ารีโวทะเบียนผอพึ่งขอไข่ แปดศูนย์สองห้า เพชรบูรณ์ของบริษัทรวมกิจปิโตรเลียมจำกัดซึ่งบรรทุกถังแก๊สจำนวน เจ็ดสิบหก ถังเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำบริเวณถนนสาย หนึ่งสองหกแปด ระหว่างบ้านนาเจริญตำบลเหล่ากอหกอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยกับบ้านร่มเกล้าตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดเพชรบูรณ์ทราบชื่อคนขับคือนายจิรเดชเงื่อนจันทองอายุ สามสิบสอง ปี จากการสอบถามคนขับเล่าว่าตนกำลังจะขับรถไปส่งแก๊สให้ลูกค้าพอมาถึงที่เกิดเหตุเกิดฝนตกและเนื่องจากเส้นทางคดเคี้ยวถนนลื่นตนจึงบังคับรถยนต์ไม่อยู่จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จึงเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้อย่างปลอดภัยและช่วยกันขนย้ายรถยนต์และถังแก๊ส เจ็ดสิบหก ถังรวมกับกู้ภัยออกจากบนถนนเพื่อให้รถสามารถสัญจรได้ตามปกติซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือและประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาต่างก็ยกมือไหว้กล่าวขอบคุณและชื่นชมเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ได้รีบเข้าให้การช่วยเหลือสร้างสังคมแห่งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามเดือดร้อนเพื่อให้ประชาชนได้กลับมามีรอยยิ้มเพราะพวกเราคือทหารพรานลูกอีสานหัวใจเพื่อประชาชน ด้านศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นำโดยชุดประสานงานและคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านทานทองจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับชุดพัฒนามวลชนสัมพันธ์ที่ สามสองหนึ่งหนึ่ง ประชาชนจิตอาสาเข้าทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรบริเวณลำห้วยเดือตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยฝายมีขนาดความกว้างประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ยาว สิบ เมตร สูง หนึ่ง เมตร เพื่อใช้กักเก็บน้ำจากยอดเขาให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำมีน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภครวมถึงเพาะปลูกพืชตลอดทั้งปีอีกทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกแก่ประชาชนให้เกิดความตระหนักรู้ร่วมดูแลทรัพยากรป่าไม้ลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติทั้งจากน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มตลอดจนภัยแล้งและสามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างยั่งยืน ไปต่อที่ภารกิจช่วยเหลือทีมสกายด็อกเตอร์นะคะหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก และทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่เสรียงจัดทีมสกายด็อกเตอร์ใช้เฮลิคอปเตอร์รับผู้ป่วยจากหมู่บ้านกลางป่าลึกค่ะเพื่อไปรักษาเร่งด่วนที่โรงพยาบาลแม่เสรียงอย่างปลอดภัยค่ะ ตามที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวรและศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขได้ทำข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกันในการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศยานเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่มีอาการป่วยฉุกเฉินได้รับการตรวจรักษาอย่างทันท่วงทีเมื่อได้รับการร้องขอในกรณีดังกล่าวหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏได้จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ สองหนึ่งสอง สนับสนุนการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินโดยร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินสกายด็อกเตอร์จากโรงพยาบาลแม่เสรียงและนายสิบพยาบาลจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหกไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินเพศหญิงอายุ สี่สิบแปด ปี มีอาการปวดท้องด้านขวาอย่างหนักจากบ้านห้วยมะโอ อำเภอสบเมยที่อยู่กลางป่าไปส่งที่โรงพยาบาลแม่เสรียงในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะทั้งนี้เนื่องจากมีดินโคลนถล่มเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาดไม่สามารถเดินทางโดยรถหรือเรือได้ปฏิบัติการดังกล่าวสามารถส่งผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะ ด้านชุดปฏิบัติการบินทหารบกกองกำลังผาเมืองจัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ สองหนึ่งสอง จำนวนหนึ่งเครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศเพศชายอายุ หกสิบเอ็ด ปีมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจากโรงพยาบาลชัยปราการอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ไปเข้ารับการรักษาพยาบาลต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาบินประมาณ สามสิบห้า นาทีซึ่งถ้าลำเลียงทางรถยนต์จะใช้เวลาถึง สามชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะซึ่งปัจจุบันผู้ป่วยได้ถึงมือทีมแพทย์อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองโดยชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่ สามสองศูนย์หนึ่ง ได้จัดกำลังพลร่วมกับเยาวชนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่หนองบัวและเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านไปร่วมกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อเพื่อศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ได้ช่วยเหลือคณะกรรมการหมู่บ้านในการดำนาและปลูกหญ้าแฝกที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลบ้านกิ่วจำปีตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เราไปติดตามชมคลิปวิดีโอที่น้องๆส่งมาค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้านและสภานักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่หนองบัวค่ะ
ในกิจกรรมวันนี้พวกเราจะเข้าทำการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ถ้าพร้อมกันแล้วตามกันมาเลยค่ะ อันนี้เราก็มาถึงโคกหนองนากันแล้วค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศในพื้นที่ของโคกหนองนาค่ะ โดยหมู่บ้านกิ่วจำปีเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชัยปราการด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน และเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายอุทัยสอนจีน ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานในพิธี หลังจากพิธีเปิดกิจกรรมจะเป็นการปลูกหญ้าแฝกบริเวณริมบ่อปลา เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และตอนนี้ท่านประธานในพิธี หัวหน้าส่วนราชการประชาชนและเยาวชนกำลังร่วมด้วยช่วยกันในการดำนาค่ะ
หลังจากนี้ในเดือนธันวาคมเราค่อยมาพบกันใหม่ในกิจกรรมเกี่ยวข้าวสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ
บ้านนี้มีน้ำปลูกผักกินเองทำดีมีผลพวกเรารักกันบ๊ายบาย
มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ สิบหก สิงหาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โจเซฟ คิตเทนเจอร์ กระโดดร่มลงมาจากบอลลูนเหนือรัฐนิวเม็กซิโกเป็นนักบินและเป็นผู้ทดสอบทดลองขับเครื่องบินรุ่นต่างๆในกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงการทดสอบการบินในองค์การนาซาด้วยระดับความสูง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เมตร เป็นสถิติโลกของการกระโดดจากที่สูงโดยตกอย่างอิสระ และเป็นอัตราเร็วที่สูงที่สุดของมนุษย์โดยไม่ใช้เครื่องบิน สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เอลวิส เพรสลีย์ นักร้องและนักแสดงชาวอเมริกัน ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม และได้รับฉายาราชาร็อกแอนด์โรล ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักที่เมมฟิส รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ด้วยวัยเพียง สี่สิบสอง ปี สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายชาลเอสไวท์เฮาส์ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย นำนายไมเคิล เจ แมนฟิลด์ วุฒิสมาชิกสังกัดพรรคเดโมแครต มลรัฐมอนทานา ประเทศสหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาเยือนประเทศไทย หมดเวลา วี อาร์ Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน วี อาร์ Soldiers ทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ